สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
รุ้ง แจงปม ถามชัชชาติเรื่อง 112 ยันไม่ต้องการโจมตี อยากรู้จึงถาม หากไม่ตอบก็ไม่คาดคั้น จากกรณีที่นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ปรากฏตัวในงานตลาดนัดราษฎร ภายในสวนครูองุ่น ซอยทองหล่อ 3 จัดขึ้นวันที่ 29 พฤษภาคม ซึ่งงานดังกล่าวมีการจัดเสวนา Talk Talk เรื่องเล่าหลังกรงขัง โดยซี จันทนา วรากรสกุลกิจ หรือซี และนายบุรินทร์ อินติน นักเคลื่อนไหวทางการเมือง รวมทั้งการแสดงดนตรีและจำหน่ายสินค้าต่างๆด้วยนั้น ระหว่างนั้นนางสาวปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุล หรือรุ้ง กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม สอบถามความเห็นนายชัชชาติถึงประเด็นการยกเลิกมาตรา 112 ได้รับคำตอบว่า อย่านำมาตรา 112 มาเป็นเครื่องมือในการสร้างความแตกแยก ตนมองในแง่ของผู้บริหารที่การบริหารจะต้องมีความละมุนละม่อมในระดับหนึ่ง ดังนั้นต้องมีวิธีการค่อยๆปรับ การจะยกเลิกมาตรา 112 จะกลายไปเป็นอีกขั้วหนึ่ง คิดว่าต้องเริ่มจากการไม่เอามาตรา 112 มาเป็นเครื่องมือทางการเมือง แล้วค่อยๆพัฒนาไป ผมเป็นผู้บริหารจะต้องมีวิธีการสื่อสาร อย่างผมก็อดทนมา 8 ปีเหมือนกัน แต่เราต้องมียุทธศาสตร์ในการเดิน ภาษาอังกฤษประโยคหนึ่งบอกว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือทำตอนที่เย็นแล้ว อย่าเอาความโกรธความแค้นมาทำ การยกเลิกในความเป็นจริงไม่ง่าย แต่ขออย่านำมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง เราเริ่มกันตรงนี้ก่อนดีไหม เวลาอยู่ข้างพวกเรา นายชัชชาติกล่าว ล่าสุดนางสาวปนัสยาได้ชี้แจงถึงการถามคำถามดังกล่าว ขออนุญาตชี้แจงว่า คำถามที่ถามอาจารย์ชัชชาติวันนี้ หนูไม่ได้คาดหวังคำตอบอะไรเลย และไม่ได้ต้องการโจมตีหรืออะไร แต่เป็นการถามอย่างซื่อๆ แค่อยากรู้ว่าอาจารย์คิดเห็นอย่างไรเท่านั้น เพราะไหนๆก็มาถึงตลาดนัดราษฎรแล้ว ตอนอาจารย์พูดจบหนูก็ยิ้มให้ และขอบคุณอาจารย์มากๆ ที่ตอบคำถามตามที่อาจารย์คิดค่ะ ถ้าจะบอกว่าหนูถามไม่รู้เวลา แล้วก่อนหน้านี้ที่รายการต่างๆ ถามเรื่องขบวนเสด็จ ถามเรื่องรัฐประหาร ยังถามได้ สรุปผิดที่หนูตั้งคำถามในวันนี้ เพราะไม่เชื่อใจกกต.ก็ต้องโทษไปที่กกต.หรือเปล่าคะ ปัญหามาจากไหนก็ต้องไปแก้ที่ตรงนั้น ไม่ใช่เหรอคะ แล้วงานวันนี้คนที่มาก็มีแต่คนโดนคดี 112 เต็มไปหมด จะเลี่ยงคำถามนี้ได้ยังไงคะ อยากรู้อะไรก็ถาม ถ้าเขาไม่ตอบก็ไม่ได้คาดคั้น หนูว่ามันก็ปกติไหมคะ นางสาวปนัสยาระบุ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ